บทที่ หนึ่งพันสิบ ยอมรับความพ่ายแพ้อีกคน ด้วยเสียงคำรามของมังกรที่ดังร่างกายของโม่ฮวงกลายเป็นแสงสีแดงทันทีพุ่งตรงไปที่อสูรมังกรไฟขนาดใหญ่ หลังจากที่แสงสีแดงพุ่งไปที่นั่นมังกรไฟก็หดตัวลงประมาณหนึ่งในสามและมันก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเมื่ออยู่ห่างจากแสงดับเล็กน้อยดอกไม้ขนาดใหญ่พลิบานบนหัวมังกรไฟซึ่งเป็นดอกทานตะวันนิรันดร์ เมื่อได้รับผลกระทบจากทานตะวันนิรันดร์เปลวไฟบนร่างของมังกรได้ปะทุขึ้นในอากาศทำให้ความเร็วของแสงดาบช้าลง ในเวลาเดียวกันมังกรไฟก็เปิดปากของมันและไฟสวรรค์สามดวงก็ถูกพ่นออกมาไข่มุกเปลวไฟสามลูกเป็นเหมือนอุกกาบาตสามดวงกระทบแสงดาบขนาดใหญ่ทีละดวงในอากาศ เปลวไฟสีแดงสีแสดและสีน้ำเงินปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่องและแสงดาบขนาดใหญ่ที่ตกลงมาจากท้องฟ้าหยุดลงสามครั้งติดต่อกันและมันก็จางเล็กน้อย อย่างไรก็ตามไข่มุกสามอัคคีสวรรค์ยังคงกระเด็นออกไปทีละดวงและแสงดาบที่อ่อนลงยังคงส่องลงมาฟันเข้าหามังกรไฟ โม่ฮวงใช้ร่างกายของเขาเพื่อกระตุ้นไข่มุกสามอัคคีสวรรค์และเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะสกัดกั้นมัน ด้วยความช่วยเหลือของตระกูลมังกรไฟพลังของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุดควบคู่ไปกับความแข็งแกร่งของระดับราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ของเขาเขายังคงไม่สามารถหยุดดาบเล่มนี้ได้ โม่ฮวงไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเขาไม่มีเวลาลังเลเลยน่ากลัวดาบเรืองแสงกดขี่เขาทำให้เขารู้สึกว่าเป็นภัยคุกคามร้ายแรง ทานตะวันนิรันดร์บนหัวของมังกรลุกไหม้ทันทีและแสงสีแดงทองเจิดจ้าก็ปกคลุมทั่วทั้งร่างของมังกรไฟจากนั้นจึงพุ่งออกมาจากมังกรไฟเปลวไฟสีแดงทองที่ลุกโชติช่วงผสมกับเปลวไฟของราชามังกรไฟโม่ฮวงและกลายเป็นแท่งไฟรูปมังกรขนาดใหญ่ที่ชนกับแสงดาบที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ระเบิดด้วยแสงพราวและพลังระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวไม่ต้องสงสัยเลยว่าโม่ฮวงกำลังใช้ไพ่ตายของเขาอยู่ เขาใช้พลังของทานตะวันนิรันดร์ที่สามารถใช้ได้ครั้งเดียวปลดปล่อยพลังแห่งเขตแดนแก่นแท้ดอกทานตะวันรวมกับพลังเขตแดนของเขาเองและระเบิดพลังที่มีพลังมหาศาลออกไป เขาจะไม่มีวันทำอย่างนั้นเว้นแต่เขาจะต้องทำเพราะมันเป็นการสิ้นเปลืองเกินไปที่จะทำเช่นนั้นหากดอกทานตะวันนิรันดร์สามารถใช้ได้เป็นเวลานานเขาอาจมีโอกาสที่จะเข้าใจเขตแดนแก่นแท้ดอกทานตะวันที่ส่องแสงเจิดจ้า และเมื่อรวมกับเขตแดนของเขาเองแล้วจะทำให้การฝึกฝนของเขาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้อย่างแน่นอนแต่มันเกี่ยวข้องกับการต่อสู้เพื่อเป็นจักรพรรดิและมันก็เกี่ยวข้องกับชีวิตและความตาย ดังนั้นโม่ฮวงจึงไม่ลังเลใจไข่มุกสามอัคคีสวรรค์ที่สั่นสะเทือนบินกลับไปเป็นส่วนโค้งและเปลวไฟจำนวนมากถูกฉีดเข้าไปในแท่งไฟรูปมังกร บูมเสียงคำรามเขย่าท้องฟ้าและแผ่นดินและในทันทีเปลวไฟจำนวนนับไม่ถ้วนก็กระจัดกระจายยกเว้นเสี่ยวซานและร่างอวตารต้นทองฟ้าของเขาซึ่งได้รับการปกป้องจากร่างอวตารของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ เวทีทั้งหมดเกือบจะถูกทิ้งระเบิดจนยุ่งเหยิงพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวโหมกระหน่ำอย่างดุเดือดและระเบิดแท่งไฟรูปมังกรทรุดตัวลงในทันทีและเจตนาดาบของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ก็หายไปในพริบตา ปังมังกรไฟขนาดใหญ่กระแทกพื้นเขามังกรเหนือหัวหักเกล็ดมังกรกระจัดกระจายและมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ยาวกว่าสิบเมตรและลึกประมาณครึ่งเมตรที่ไหล่ นี่เป็นช่องว่างระหว่างจักรพรรดิกับราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่งั้นหรืออย่างไรก็ตามเมื่อราชาอสูรมังกรทุ่มสุดตัวเพื่อใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์และพละกำลังทั้งหมดของเขาเขาไม่สามารถหยุดการโจมตีที่จักรพรรดิทำได้ช่างเป็นช่องว่างผู้ชมยิ่งกลัวดวงตาของผู้เข้าแข่งขันแสดงให้เห็นโลกแห่งความแตกต่างหลังจากได้เป็นจักรพรรดิ โอ้เสียงร้องของมังกรที่เจ็บปวดและโกรธเคืองมังกรไฟขนาดใหญ่แปลงร่างเป็นมนุษย์แขนซ้ายของโม่ฮวงหมดสภาพอยู่ข้างๆเขาถือหอกในมือขวาและแทงไปทางเสี่ยวซาน การรับดาบของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์จ่ายราคามากกว่าที่เขาคิดทานตะวันนิรันดร์ถูกกลืนกินก่อนที่จะได้ใช้งานเต็มที่และมันก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสปราณกระบี่ที่โหมกระหน่ำในร่างกายนั้นไม่ง่ายเลยที่จะแก้ไขสิ่งนี้จะต้องมีผลกระทบอย่างมากต่อเขาโม่ฮวงจะไม่โกรธได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเมื่อเขาพุ่งเข้าใส่และพุ่งเข้าหาเสี่ยวซานจู่ๆก็มีสีหน้าประหลาดใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเพราะเขาพบว่าร่างอวตารของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องหลังเสี่ยวซานไม่ได้หายไปและรูปปั้นของนักดาบในมือของเสี่ยวซานก็ไม่หายไป เขายังเห็นเสี่ยวซานยิ้มให้เขาปังรูปปั้นในมือของเสี่ยวซานระเบิดขึ้นทันใดร่างอวตารของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเขาลอยขึ้นไปในอากาศและแสงดาบขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเพื่อควบคุมโลก เจตนาดาบอันน่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้นในอากาศและโม่ฮวงมีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้สึกว่าเลือดในร่างกายเขากำลังจะแข็งตัวและเขาก็ไม่สนใจความโกรธและความไม่เต็มใจของตัวเองอีกต่อไป เขาจึงกรีดร้องข้ายอมรับความพ่ายแพ้ เขาเพิ่งอดทนต่อดาบของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่และเจตนาดาบที่น่าสะพรึงกลัวทำให้เขาหวาดกลัวเมื่อแสงดาบปรากฏขึ้นอีกครั้งแม้แต่พลังงานดาบที่ยังไม่ถูกขับออกจากร่างกายของเขาก็ยังมีแนวโน้มที่จะระเบิด เขากล้าที่จะต่อต้านต่อไปได้อย่างไรการต่อสู้เพื่อเป็นจักรพรรดิไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆเมื่อผู้เล่นตายบนเวทีเขาตายจริงๆตำแหน่งของจักรพรรดินั้นสำคัญแต่ชีวิตของเขาสำคัญกว่าโม่ฮวงกล้าที่จะปิดกั้นมันได้อย่างไร จักรพรรดิสวรรค์วิญญาณกำลังจะลงมือจัดการกับแสงดาบอันทรงพลังแต่ในชั่วพริบตาแสงดาบก็ระเบิดขึ้นในอากาศกลายเป็นพลังงานดาบจำนวนนับไม่ถ้วนและสลายไปในอากาศ นี่คือ โม่ฮวงอยู่ไม่ไกลจากเสี่ยวซานเมื่อพลังงานดาบปรากฏขึ้นอีกครั้งเขาไม่สนใจที่จะโจมตีเสี่ยวซานแต่ม้วนตัวขึ้นอย่างรวดเร็วถือหอกมังกรอยู่ในมือของเขาและสั่นเล็กน้อยในเวลานี้ภายใต้เงาสะท้อนของแสงดาบที่ระเบิดบนท้องฟ้ามันยิ่งถ่อมตนมากขึ้นไปอีก เจ้าปล่อยให้รูปปั้นของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์โจมตีครั้งที่สองได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมนั่นเป็นเพียงครั้งเดียวหรือเปล่าโม่ฮวงมองเสี่ยวซานด้วยความไม่เต็มใจและคิดไม่ถึงอย่างมาก เสี่ยวซานยักไหล่แล้วพูดว่าครั้งเดียวครั้งที่สองคือการทำให้เจ้าตกใจข้าไม่ได้คาดหวังให้เจ้ายอมรับความพ่ายแพ้ เพียงเพื่อทำให้ข้าตกใจหรือข้ายอมรับความพ่ายแพ้เหรอมีจักรพรรดิมากกว่าหนึ่งโหลเป็นพยานข้าแค่ตะโกนยอมรับความพ่ายแพ้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปสำหรับความอายตอนนี้เขาแทบรอไม่ไหวที่จะหาหลุมเพื่อเข้าไป แพ้ข้าแพ้แพ้ผู้ชายคนนี้จากเผ่าต้นทองฟ้าใบหน้าของโม่ฮวงเป็นสีฟ้าและสีขาวและออร่าบนร่างกายของเขานั้นไม่เสถียรมากและเขาตั้งใจจะรีบต่อสู้ ในเวลานี้ร่างของจักรพรรดิสวรรค์วิญญาณลงมาจากฟากฟ้าและตกลงระหว่างพวกเขาทั้งสองพูดอย่างใจเย็นว่าโม่ฮวงยอมรับความพ่ายแพ้จินเมี่ยวหลินแห่งตระกูลต้นทองฟ้าชนะผ่านรอบที่สองของรอบแพ้คัดออก โม่ฮวงนั่งลงบนพื้นราวกับว่าเขาหมดแรงและสูญเสียจิตวิญญาณเห็นได้ชัดว่าเขาพยายามอย่างดีที่สุดแต่ในที่สุดเขาก็แพ้คู่ต่อสู้ของเขา มันช่างน่าเหลือเชื่ออะไรเช่นนี้และสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามจ่ายเป็นเพียงสินค้าที่ซื้อในการประมูลเท่านั้นเท่ากับเอาเงินมาทุบตัวเอง ยกที่สองยังไม่ผ่านรอบสองเลยและแพ้คู่ต่อสู้แบบนี้เขาไม่สามารถระงับปราณดาบในร่างกายของเขาได้อีกต่อไป โม่ฮวงเปิดปากของเขาและพ่นเลือดออกมาและตกลงไปที่เวทีโดยตรง เขาตกอยู่ในอาการโคม่าและไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อีกต่อไป